สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน พบกันอีก ครั้งหนึ่ง อ่า กับผม ทางช่อง ดจันชาแนล ก่อนพบกับ สาระดีๆมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อ จะได้ทำคลิป พัฒนาในครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับ วันนี้ ผมจะ พาเพื่อนๆมาพบกับ ต้นมะพร้าวแปลกประหลาดครับ ท่าน เพื่อนๆดูกันเอาเองครับว่า มีลักษณะเป็น แปลกประหลาดยังไง ดูครั้งนี้ก่อนครับ แสงมองไม่ค่อยชัด ครั้งนี้อาจจะชัด ผมดู เป็นปางเป็นกิ่ง ผมดูได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ ท่านเพื่อนเพื่อน ดูได้เท่าใดก็ ลองดูกันครับ ตอนจะกดตรงกลางนิดนึง แตงโมเป็นลูกหนึ่งลูกครับ แตงโม ดูให้ เต็มเต็มอีกครั้งหนึ่งครับ ครับผม ก่อน จะจากกันไปวันนี้ครับ ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทางช่องอินตาจัน Channel ครับ ขอบคุณและ สวัสดีครับ